สวัสดีค่ะ ร้าน Makerace Shop ค่ะ วันนี้ขอรีวิวสินค้านะคะ กับตัวรถ Mercedes Benz Vito ค่ะวันนี้ติดตั้งอัปเกรดเป็นตัวเครื่องเล่น Android ตรงรุ่นนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของตัวเครื่องเล่นนะคะ จะเป็นตัวเครื่องเล่นขนาด 10 นิ้วค่ะ เป็นจอตรงรุ่นเลยค่ะ ติดตั้งเข้ารูปบล็อกหน้ากากสวยงามเลยนะคะ ตัวเครื่องเล่นเดิมลูกค้านะคะ จะเป็นตัวปุ่มด้านข้างค่ะ จะเป็นฟังก์ชันของ มีเป็นตัวปรับเสียงค่ะ เปลี่ยนคลื่นวิทยุแล้วก็ใส่เป็นแผ่น DVD ค่ะ อันนี้ติดตั้งใหม่เป็นจอทัชสกรีนตรงรุ่น 10 นิ้วนะคะ จะเป็นหน้าจออย่างนี้เลยค่ะ การใช้งานนะคะ เครื่องเล่นอันนี้จะเป็นตัวระบบทัชสกรีนค่ะ แล้วก็ระบบการใช้งานเป็นระบบ Android นะคะ จะมีเพิ่มแสง ปรับแสง ลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ ด้านบนเลยค่ะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อเป็นตัว Wi-Fi Hotspot ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะใช้งานผ่านตัว Wi-Fi ค่ะจะเป็น Wi-Fi ของทางร้านนะคะ หน้าแรกนะคะจะเป็นฟังก์ชันประมาณนี้ค่ะ มีเป็นตัว Google Map นะคะ โทรศัพท์อันนี้ต้องเชื่อมต่อผ่านตัวบลูทูธนะคะ ได้ทั้ง2แบบเลยค่ะ iOS แล้วก็ Android นะคะ สามารถเชื่อมต่อการใช้งานได้เลยค่ะ มาดูแอปพลิเคชันเบื้องต้นกันนะคะ จะมีเป็นการตั้งค่าค่ะ เครื่องเล่นตัวนี้เป็นขนาด RAM 232 นะคะ ก็จะมีเป็นมือถือค่ะ เชื่อมต่อทางบลูทูธค่ะ ตามที่แจ้งเมื่อสักครู่เลยค่ะ เปิดไป นะคะ จะมีเพิ่มพวกนาฬิกา เป็นวิทยุ FM AM ตามปกตินะคะ เป็นเพลงค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัว Google Chrome ค่ะ สามารถลงทะเบียนใช้งานได้เลยนะคะ สามารถ search หาข้อมูลต่างๆได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่เข้าเป็นตัว YouTube ไว้นะคะ แล้วก็ เข้าเป็นพวกหน้าเว็บเพิ่มแท็บต่างๆได้เลยค่ะ การใช้งานผ่านตัว Wi-Fi นะคะ ถ้าสัญญาณแรงก็จะมีเป็นสัญญาณตัวคลื่น แล้วก็อินเทอร์เน็ตที่ค่อนข้างเร็วแรงนะคะ นี่ค่ะเป็นเว็บของทางร้านนะคะ เพิ่มแท็บอีกหน้าหนึ่งก็สามารถ search หาข้อมูลได้เลยค่ะ เป็นการพิมพ์ผ่านตัวหน้าจอนะคะ ใช้งานเหมือนแท็บเล็ตมือถือ1เครื่องเลยค่ะนี่ค่ะ สามารถเพิ่มภาษาเปลี่ยนภาษาได้ค่ะ กดย้อนกลับเป็นด้านข้างก็ได้นะคะ หรือว่าหน้าจอเลยก็ได้ค่ะ ก็จะมีเป็นในส่วนของตัวYouTube ค่ะ เป็น Android มี Play Store ในตัวนะคะ สามารถลงทะเบียนใช้งานค่ะ โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้จะเป็น Facebook Line Netflix ดูในรถยนต์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สามารถเลือกติดตั้งเลือกใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูการใช้งานของตัวฟังก์ชัน YouTube กันนะคะ เป็นจอทัชสกรีนด้านข้างค่ะ อันนี้ก็ปรับเสียงเพิ่มเสียงได้เองเลยค่ะ นี่นะคะ ปรับเสียงเพิ่มเสียงจากตัวหน้าจอค่ะทัชสกรีนนะคะ หรือว่าปรับจากตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะ ตัวจอนะคะ ภาพคมชัดค่ะ ปรับขึ้นเป็นจอใหญ่ก็ได้ค่ะ ใช้งานค่ะ ดูเป็นพวก Google Map ต่างๆ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้เลยค่ะ ผ่านตัวเครื่องเล่นแค่ตัวนี้1ตัวนะคะ นี่ค่ะ การใช้งานก็จะเป็นแบบประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Google Map กันนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ Google Map ค่ะ ใช้งานนะคะ search แผนที่ที่เราต้องการไปได้เลยค่ะ อันนี้ล่าสุดจะเป็นซอยบางนาตรา 12 นะคะ จะเป็นที่ตั้งตำแหน่งของร้าน Makerace Shop ค่ะ เป็นสาขาบางนา นี้ลูกค้าก็สามารถเลือกมาใช้บริการหรือว่าสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าติดตั้งอัปเกรดพร้อมตัวกล้องมองหลังค่ะ เดี๋ยวมาดูการใช้งานกันค่ะ ใส่เป็นเกียร์ถอยนะคะ นี่ค่ะจะมีเส้นบอกระยะให้ค่ะ เป็น เส้นบอกระยะนะคะ เป็นแดงเหลืองเขียวค่ะ นี่ค่ะปลอดภัยมากๆเลยนะคะสำหรับใช้ในการถอยจอดรถยนต์นะคะ อันนี้เป็นรถตู้ด้วยค่ะ อันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะฟังก์ชันการใช้งานก็จะมีเป็นประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าท่านสนใจนะคะ สามารถสอบถามเป็นข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเล่นเครื่องเสียงค่ะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory ต่างๆนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ทางร้านนะคะ ยินดีให้บริการให้คำแนะนำนะคะ ขอบคุณค่ะ